ปุถุชนเรามองเห็นคือความตายเป็นที่สุด นะแต่พระพุทธเจ้า เห็นสรรพสัตว์หมุนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ ที่หาทางออกไม่ได้ คือมันออกไม่ได้ที่ถูกถูกอวิชชาคุมอยู่ออกจากสังสารวัฏนี้ไม่ได้เวียนเกิดเวียนตายอยู่ นี่ พระพุทธเจ้าเห็นความตายไม่มีที่สิ้นสุด นะ แต่ปุถุชนเห็นความตายคือที่สุดพระพุทธเจ้าเห็นชีวิต ของสรรพสัตว์ที่วนหลงวนอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ เรียกว่าสังสารวัฏนี้ไม่มีต้นไม่มีปลายหาทางออกไม่ได้ จะออกได้ก็ต่อเมื่อ ฝึกสติสมาธิปัญญาบริบูรณ์ประจักษ์แจ้งในอริยสัจสี่เป็นวิชาที่ตรัสเอาไว้เพื่อนำพาสรรพสัตว์ให้ออกจากวงจร การเวียนว่ายตายเกิดโดยเฉพาะเลย นะในสมัยที่พระพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นเท่านั้นเลยจะมีวิชานี้เกิดขึ้น นะเป็นวิชาที่นำพาสรรพสัตว์ ออกจากทุกข์ออกจากสังสารวัฏ นะมีแค่ในสมัยที่พระพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นเท่านั้น นะ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นธรรมะของพระพุทธเจ้า นะ แล้วก็ผู้ที่เห็นตาม นะเรียกว่าพระอริยสงฆ์เกิดขึ้น จะมีแค่ในสมัยนี้เท่านั้น เนี่ย เขาเรียกว่า ยุคของ มงคล จักรวาลที่มีพระพุทธเจ้า ท่านเรียกว่ามงคลจักรวาล มงคล จักรวาลที่ อุดมมงคล นะที่มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นนั่นเอง นะ